สวัสดีครับ วันนี้มาพามาเฮ็ดแนว ปล่อยไฟเด้อพี่น้อง อันนี้เป็นน้ำมัน น้ำมันเก่า น้ำมันใช้งานแล้ว อันนี้เป็นรังไข่ ถาดไข่ที่มันใช้แล้วนะครับ มันยองใส่น้ำมันพืชเก่าเลย อันนี้มันเป็นกระดาษมันก็จะอมน้ำมัน เป็นเชื้อเพลิง เวลาจุดไฟ ดีกว่าใส่น้ำมันถิ่มพี่น้อง ดีกว่าน้ำมันมาถิ่มนะ สีกเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะพี่น้อง เฮ็ดเป็นชิ้นเป็นชิ้นเลย อันนี้ก็ได้เทื่อหนึ่งใส่อันหนึ่ง โอ้หอมตาแซ่บอยู่เลยล่ะพี่น้อง น้ำมันถือกระดาษเนาะ คือทอดไส้กรอก ครับมันเริ่มมันเริ่ม อมน้ำมันแล้วกระดาษเริ่มอมน้ำมันแล้ว อันนี้มันยังเปียกเกินไปอยู่เลย ใส่อีกก็ได้ ให้ตัวมันซุ่มๆนะพี่น้อง แล้วล่ะพี่น้องนี่แล้วล่ะ เก็บไว้ใส่โหลไว้ เอาไว้จุดไฟ จุดง่ายพี่น้อง เอาสิพามาลองเบิ่ง ว่ามันใส่ได้ผลบ่ อันนี้บ่ได้ใส่น้ำมันนะพี่น้อง ดับ อันนี้ใส่น้ำมันนี่ นี่ อันนี้ใส่น้ำมันแล้ว ลุกด้วยพี่น้องนี่ ลุก ลุกดีเด้ เอาไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องนี่ นี่ ไปลองเฮ็ดเบิ่ง คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ ครับผม สวัสดีครับ